สบายดี สบายดีทุกๆ คน แดดร่มลมตกแล้วมื้อนี้ แดดร่มลมตก มาลงงานเฮ็ดงานกันแล้วบัด ลงงานแล้ว หลวงพ่อหลวงพี่เฮา หลวงพ่อหลวงพี่เฮา ลงงานเฮ็ดงานแล้ว แดดร่มลมตกแล้ว ลงมือแล้ว ลงมือแล้วบัดนี้ จดผ้าประดับผ้ากันมื้อนี้ เตรียมงานไว้ สิฮอดมื้อฮอดเว็น ฮอดมื้อฮอดเว็น เฮ็ดเตรียมงานเตรียมการไว้
แม่นคือรึดเด้ใครเด้ กินรึด
รึดเอง รึดออกนะ
รึดออกเตอ รึด ที่จองรึดเตอกันนะ ดำที่ข้างลึง จำยาวเพ่งเพ่ง
พาเที่ยวชมเที่ยวเบิ่ง หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นลงงานเฮ็ดงานกัน ช่วงบ่ายๆ เย็นๆ แหน่จักหน่อย เย็นแล้ว แดดร่มลมตกเลย
เราเว้นเรากินตึกเราละ
กาแฟ กาแฟ
กาแฟ
โอ้ อยู่นู่น พงพยายพงไอ้กันน้องนู่น ได้เวียมว่างบ่
ได้ว่างเลย
พ่อหลวงพี่เฮาเพิ่นเฮ็ดงานกัน
นะ ยกมันยกเด็กมั้ง
ช่วยแรง ช่วยแรง ช่วยแรงแข่งขัน เฮ็ดงานเฮ็ดการ ประดับผ้า
ឲ្យបានឃើញភេទចាត់ណាស់ណា
จัดเตรียมไว้
ឃើញទីឈើនៅដេកនោះ
มื้อนั้นเห็นแต่ไม้ราว วันนี้เห็นผ้าแล้ว มื้อนี้เห็นผ้าจับแล้ว จับผ้าประดับผ้าแล้วมื้อนี้
លេខខ្ញុំណាដល់ចេញហើយ ហៅខ្ញុំ ទៅបានកូននោះ ទៅបានកូននោះ
เคยได้มาจับเหมือนจอง មួយចង្ហាន់គេហៅ អានេះ អូ មេ เอาออก ไม่ออก เคยเอา เหมือนดัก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 
สถานที่ที่สิวางศิลาฤกษ์เฮา เมื่อวันที่ 21 มกรานี่ 21 มกราสิฮอด วางศิลาฤกษ์ ตัวนี้ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ยังแต่ช่างเพิ่นสิขุดหลุมเสาเอกเสาโท ช่างเพิ่นก็มาแล้ว ช่างก็มาฮอดแล้ว หลุมเสาเอกเสาโทเพิ่นสิลงมือมื้อใดบ่ทันฮู้มื้อ รอถ้าเบิ่ง รอถ้าเบิ่งถ้าชมกัน แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ ขอสบายดี ทุกผู้ทุกคนที่รับชม รับเบิ่ง ผู้เบิ่งผู้ชมทั้งหลาย ก็ขอแรงใจ ขอแรงใจกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ดคลิปต่อไป สบายดี สบายดีกันทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกๆ ผู้ทุกคน สบายดี